สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ ทีมงานของพี่สนุกคิงแล้วก็ทีมงานของคุดฮิลนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ พี่ครับขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่ายังไงบ้างครับที่ได้มาทำบุญร่วมบริจาค
ม่วนดีครับ
วันนี้ม่วนดีเหรอ
ม่วนดีรู้สึกยินดีนะครับได้ช่วย
อันนี้ ครับแล้วก็อันนี้ก็ต่อด้วยพี่ หนุ่มนะครับผมแล้วก็รู้สึกอบอุ่นนะครับ ขอบคุณที่ให้พวกผมได้มาร่วมเดินทริปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อด้วยทีมงานกุ๊ดฮิวอันนี้คือผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็รู้สึกอบอุ่นครับผมขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามชมด้วยนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ก็เราไปเรียนอู้ภาษาอาข่ากันเลยครับ ดูถนนหนทางทางเข้าไปครับโอ้โห ลำบากมากเลยครับน้ำท่วมครับ ของเรายังมีจับแจกของยังชีพเรื่อย ๆ เลยครับ พี่อุดูธามาแปลว่าสวัสดีฉันรักเธอว่ายังไงครับ
งานนกกันนะ
ฮะ
งานนกกันนะ
งา
หนอ
หนอ
กันนะ
กายะ
ครับผม
งาหนอกายะ
ครับผม
งาหนอกายะ งาหนอกายะโอเคครับ อุดูธามาอุดูธามาอุดูธามา อุดูธามาอุดูธามางา งาหนอกามา
งานนกกันยะ
งา
งานนกกันยะ
งาหนอกะยะ ไปอยู่ไหนมาทำไมไม่เห็นเลย โอ้โหนึกว่าไม่มาด้วย
บอกแล้วไป
โอ้โห1972 1972โอ้โหลำบากยังไงเราก็ต้องไปนะครับ วันนี้ก็คือทีมงานของกุ๊ดฮิวและทีมงานของพี่หนุ่ยสนุกคิงนะครับผมศิลปินบนดอยนะครับ แล้วก็ตามด้วยพี่หนุ่มเป็น ดาราศิลปินนะครับ รุ่นเก่านะครับ เป็นพระเอก MV นะครับ หลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ แต่ว่าเขาถึงแม้เขาจะเก่า แต่ว่าเขาก็ไม่เก่าน้ำใจนะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกอบอุ่นและรู้สึกอิ่มใจไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ดีใจมากเลยครับ หนึ่งในนั้นก็เป็น ผมนะครับ เป็นบ่าวลาวแขวงคำม่วนเมืองหินบูนนะครับ รู้สึกอบอุ่นที่ได้มาร่วมทำบุญและร่วมบริจาคด้วยนะครับ ผมแล้วก็มาเป็น ผมก็มาเป็นหนึ่งกระบอกเสียงแล้วก็มาด้วยใจนะครับ รู้สึกอบอุ่นมากเลยครับผม อันนี้คือดาราในดวงใจครับ ผมเป็นศิลปินรุ่นเก่าแต่ไม่เก่าน้ำใจนะครับ สุดยอดครับผม พระเอก MV นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เราเข้ามาถึงหมู่บ้านเลยถึงแม้รถเราจะเข้ามาไม่ได้นะครับ แต่ว่าบนดอยนะครับ โอ้โห บนภูเขาเราก็มาโอ้โหท่านผู้ชมดูซิโอ้โหลำบากมากเลยอ่ะที่เดินทางเท้าเข้ามานะครับ น้ำท่วม ตอนนี้ก็ยังมีน้ำไหลหรือว่าหลากไหลตอนนี้น้ำเพิ่งลดนะครับ พวกเราถึงได้เข้ามาได้ถึงที่นี่นะครับ ได้หรือยังครับ สวัสดีครับงา สวัสดีว่าไงนะลืมแล้ว สวัสดีว่ายังไงนะ
สวัสดี
อ่ะอุดูอุดูธรรมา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  อุดูธรรมาอุดูธรรมา
ฮือมาเด้
ฮะ
ขอบคุณค่ะกลังฮือมาเด้
ลาฮูมาเด ลาฮูมาเดลาฮูมาเด โอเค นี่ครับทีมงานของกู๊ดฮิลเอาถ่ายรูปเหรอเจ้า